โอเคไฟเขียวแล้วไป อะไรเนี่ยอ่านให้ฟังหน่อย ยินดีต้อนรับเส้นทาง อารยธรรม
ขอม
ขอม โอ้โห นี่เป็น ที่เขาเรียกว่าถนนมิตรภาพเนี่ยเพราะว่า สมัยนั้นรัฐบาลไทยกับรัฐบาลอเมริกา ร่วมมือกันทำนะครับเป็นถนนที่วิ่งออกจาก สระบุรีไปหนองคายนะครับเป็นมิตรภาพ ก็มิตรภาพขึ้นไปแล้วก็หนองคายก็ไปเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวอะไรไปออกอินโดจีนอะไรไปนู่นรายละเอียดผมก็ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ลองหาข้อมูลศึกษากันดูนี่เราก็ลองมาดู ถนนสายเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวดู ตรงเขื่อนเขาว่าน้ำมันลดไงแล้วน้ำมันลดจนแห้งอ่ะและถนนเส้นเก่าเนี่ยโผล่ขึ้นมาก็เลยอยากจะมาเห็นด้วยตาเราเองดูในเน็ตแล้วก็ชอบนะแต่อยากมาดูเอง ก็เลยให้ลูกสาวแสนสวยนี่ไง ขับรถมาให้แล้วก็นั่งสบายมาดู เส้นทางการท่องเที่ยวกันครับผม นี่ครับถนนมิตรภาพเส้นเก่าใช่ไหมอันนี้คือถนนมิตรภาพเส้นเก่าใช่ไหม แล้วก็ต่อด้วยเส้นนี้นะครับ เป็นแยกซ้ายออกมา แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ เห็นไกลๆนู่นไหม กังหันลมอ่ะกังหันลมไกลๆนู่นแหละ เอ๊ะรถใครคุ้นๆนั่นเนี่ยคันนี้อยู่แถวๆนี้ด้วยเหรอ นี่ไงของกินเต็มเลย นี่กังหันลมเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่า คนก็มา จอดรถเล่นกันอะไรกัน เราจะไปดูสะพานก่อนนะตรงไปเลยน้องเนยตรงไปเลย ใช่ไหมต้องตรงไปใช่ไหมอันนี้เขาเอ้ยเขา
ตรงอย่างเดียวเลยอ่ะ
ของขายอะไรเต็มเลยในตลาดเหมือนตลาดอะดิ ลักษณะเหมือนตลาด
ก็เนี่ยมันตรงได้ยาวเลยอ่ะไปถึงไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะก็คือเส้นเนี่ย
โอเค โอเค ตรงไปก่อนตรงไปก่อนเราก็ไม่รู้เหมือนกันตรงไปก่อน อ๋อเขาเล่นว่าวกันวิน นั่นมีคาริบงคาริเบียนเต็มไปหมดเลย ขับรถชมกังหันนะครับ หลุมก็จะเยอะๆหน่อยนึงเพราะมันเป็นถนนที่ไม่ได้ใช้มา50 ปีเห็นเขาว่านะ ดูกังหันครับกังหันลมเขายายเที่ยง เนี่ยสะพานนี้แหละ ที่เขาบอกว่าเวลาน้ำมันลดแล้วสะพานมันจะโผล่ขึ้นมา แล้วเวลาหน้าฝนเนี่ยสะพานตัวเนี้ย ก็จะมองเห็นสะพานอยู่ ในน้ำนี่จอดซ้ายก่อนพ่อถ่ายรูป เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปกันนะ ถนนมิตรภาพเส้นเก่านะครับเดี๋ยวเราจะลองวิ่งจนสุดเลยว่ามันจะไปเจออะไร แล้วเราจะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูกันครับว่าตอนแล้งเนี่ยมันเป็นยังไงวิ่งจนสุดปุ๊บมันจะเจออะไร มาเที่ยวดูนะครับว่า บรรยากาศเป็นไง บรรยากาศดีมากอากาศดีมาก
ไม่ใช่ไปหรือว่าติด อ๋อ เป็นแค่หลุมลงไปนิดเดียว
ไปเลย
หรือว่าเป็นอะไรเยอะแยะ
เบาๆฮะ
หรือว่าเป็นอะไรเยอะแยะ
อ๋อมันเป็นร่องน้ำเลยลูกเวลาที่น้ำมันท่วมเป็นร่องน้ำเบาๆเอื้อเอื้อ โอ้ย ตรงยาวไปเลย
นี่ไงบ่อน้ำ
บ่อน้ำเล่นน้ำไหมล่ะ เฮ้ยจะมีปลาช่อนนะปลาช่อนอเมซอนหรือเปล่าไม่ใช่
ถ้าไม่เป็นไร
อะไรนะเนวันนั้นเนอะไรนะชโดอะไรนะปลาชโดอะไรนะที่ไปนั่นแหละ นี่ทิวเขาสายน้ำขวาไปเลยครับขวาสุดครับ ขวาอีกครับไปเลยครับ
ถ้าพ่อตรงไปยาวๆพ่อก็ลงน้ำแล้ว
ก็ได้นะลงน้ำก็ไม่ติดนะลงไปก็เป็นคลองนะจ๊ะ
ลงไปก็เป็นคลองนะ
ก็คือเรียกว่าคลองไผ่จ้าไอ้หนู
รถก็พัง รถก็พังสิ
จ้า
หางานมันแข็ง
อ้าวนี่นะครับจะสุดทางแล้วครับ สุดทางแล้วเดี๋ยวน้องเนวิ่งไปถึงตรงน้ำเลยลูก พ่อจะไปดูว่าน้ำมันเป็นยังไงนะ ระวังหลุมนะลูก
แต่ทางจะได้หรอ
ถ้าติดหลุมนี่งานยากไปนะจ๊ะไม่มีเชือกลงเชือกลากเลยนะจ๊ะ
อุ้ยลองใหญ่
น้องใหญ่ไหม
ซ้ายหรือขวา
ตรงไปก็ได้
ขวาขวาขวาตรงไปเนี่ยตรงไปตรงนู้นนะตรงสุดน้ำที่มันมีเขื่อนขึ้นน่ะ นั่นแหละลงไปน้ำนิดนึงเดี๋ยวพ่อจะเดินไปดูเองว่าเป็นยังไง
ลงไปแต่นิดหนึ่ง
อุ้ยมีน้องหมาด้วยตัวเนี้ยน้องหมาแดงอะไรป่ะที่มันเดินเดินหมาเหลืองเลย อย่าเหยียบตรงที่เปียกๆนะไปตรงหน้ารถเก๋งเลย เขาจะไปถ่ายดูสุดเขาก้อนหินขวางไว้เลยไม่ให้รถวิ่งเห็นปะ เห็นไหมเขาจะมีสุดไม่ให้รถวิ่งก้อนหิน บินลงไปดูพ่อไหมเดี๋ยวเขาจะเดินลงไปแล้ว
ลงไป
มีตะไคร่ด้วยเหรอมาหน่อยมาเดินดูมาเดินดู เดินเปะอะไรนะ มานี่ โอ้มีคลื่นด้วยมีคลื่นด้วย
ใช่หรือว่า
มีคลื่นด้วย
เป็นทะเล
ไม่ใช่ทะเลลูกเขาเรียกว่าเขื่อน
ทะเล
นี่นะครับน้ำสุดมีนกตัวใหญ่ด้วยนกดูเดี๋ยวไปซูมนกให้ดู
ไหน
นี่นก
หาไหม
ไปหานกไหมนี่นก
อ้าวมันเดินไปได้
เดินได้ไหม
จะลองเดินไป
นี่กังหันลม กังหันลม วินเปียกนะลื่นล้มลื่นล้มนะ
นี่มันปู
มันไม่ใช่ปูนมันเป็นรางลาดยางวิ่งไปนู่นทางลาดยางวิ่งตรงไปนู่นเลยสุดทางนู่นเลย ฮะ ไปไหน โอ้โหมันลื่นเพราะไม่ไปหรอกเลอะด้วย มันเดินอีกหลายร้อยโลเลย
ให้เดินเข้าไปตรงนี้ เดินแค่ไปตรงหิน
มันไปไม่ได้มันลื่นเกิดมันมีจระเข้ขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบ
พ่อมันตื่น
โอ้ โอเคเดี๋ยวผมเก็บภาพนิ่งให้ดูนะครับ ขับมาดูเขื่อนครับน้ำ อย่าติดลมนะลูก แล้วเรามีสลูปทำไมเราไม่เปิดสลูปขึ้นไปวะ
ตามรอยลอย
เออ รถเรามีสลูปนี่เราก็ลืมไปเอาวินเอาดิ วินเอาขึ้นมา
อย่าขึ้น
เออขึ้นมาเนี่ยเปิดสลูปขึ้นมาขึ้นมายืนขึ้นมายืน
ชักเกอร์พ่อยังไม่ได้เปิดสูตรอ่ะ พอยัง
เอาขึ้นไปยืนไปริมน้ำเลยนี่
ไปอีกเหรอ
เอ้ยโผล่สลูปขึ้นมาแล้วฮัลโหลสลูปมาแล้วนี่ไง เอาไปตรงอีกตรงอีก เราเย็นนะวิน
สนุกอ่ะ
เอ้ยเราถ่ายรูปกลับไปเห็นแล้วตัวอะไรไปกลับกล้องไงวะเนี่ย โอ้โหเป็นไง ลมเย็นสบายไหมสายหน่อยเนี่ยเดี๋ยวติดลม
เราสามารถดูทางได้เลย ดี
หืม
ระวังพลาสติก
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
อะไร
โอ้โหดูลมเนี่ยเสียงลมเนี่ย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ลมไป
โอ้ยผมถึง
ลมแรงมากอ่ะ
โอ้ยแรงเกินเถอะแล้วเนี่ย ผมจะเถอะหมดเลย
ตรงไปเลยเลยตรงไปเลย
เฮ้ยอะไรอะพ่อ
ตุ๊กตาตุ๊กตุน
อ๋อคือ อ๋อแต่ แต่
โอเคครับ รอนะครับรอนะครับ ตอนนี้กำลังข้ามถนนอยู่นะครับรอนะครับ รอก่อนนะจ๊ะกำลังข้ามถนนนะจ๊ะ โอ้โหฝูงนี้วิ่งมาเร็วมากวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากโอ้โหขึ้นมาแล้วบืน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 โอ้โห หลายตัวเลยนะครับ
เดี๋ยวไฟแดง
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วปิดไฟแดงอยู่ใกล้ใกล้หมดแล้ว
ไฟเขียวแล้ว
ใกล้เขียวแล้วใกล้เขียวแล้ว
จะไปทางไหนดี
อย่าไปคิดมากชีวิตต้องมีความสุขใช่ไหมใช้ชีวิตที่มีความสุข สนุกกับการเที่ยวสนุกกับงาน สบายๆชิวๆขอให้ทุกคนเหลือกินเหลือใช้นะครับทำงานอย่าขัดสนนะครับทำงานด้วยความซื่อสัตย์จริงใจนะครับสู้ๆครับ